ใจของคนเรานี้เปรียบประดุจลิง ลิงนั้นมันอยู่สุขไม่เป็น มันก็จะต้องกระโดดไปต้นไม้ต้นนั้นต้นโดดไม้ต้นนี้ ถ้าหากว่ามันจะอยู่เฉยๆ มันก็ยังขยับตา ตามันก็ยังขยิก มันอยู่เฉยไม่ได้ ใจของมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน เปรียบเหมือนลิง มันส่ายแสไปตามอารมณ์ต่างๆ สุดแต่มันจะไป เมื่อมันไปเกิดความฟุ้งซ่าน ดีไม่ดีเกิดบ้าบอกันไป เพราะอารมณ์ควบคุมจิตใจไม่อยู่ แต่การที่เราควบคุมจิตใจอยู่นั่นถือว่าประเสริฐแล้ว